J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
หนึ่งโอเคค่ะเด็ก วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูแพมมีกิจกรรมให้ดูก่อน เราทำกิจกรรมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวครูแพมจะมีกิจกรรมให้เล่น โอเคไหม ทุกคนจะต้องเรียนก่อนแล้วครูแพมจะให้เล่นกิจกรรม โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ แต่ไม่ไม่ดีใจ ท่านแลดูไม่ดีใจ
โอเคค่ะ
ไม่
ไม่ดีใจถ้างั้นได้เรียนอย่างเดียวนะคะ อ่าโอเค โอเค เริ่ม
รู้สึกเป็นอะไรของวันเนี้ย
มีสิบข้อ
แชร์ แต่ผู้ครูแชร์ได้ทำไมมันไม่เป็นมงคล
แม่มาก่อนค่ะ
ให้เขียนหรือให้ตอบครับ
เขาบอกว่าข้อใดไม่มีในทีวี
อ้าวหนูยังไม่ได้เล่นเลย
เอานี่ไงเริ่มไม่ใช่ครูแพมให้ตอบ ข้อใดไม่มีในทีวี
งอ
bicycle
ข้อข้ององูครับ
อ่ะ
งูครับ
งองู
งองูคืออะไร
Airplane ครับ
airplane คืออะไร
เครื่องบินครับ
เครื่องบิน
เครื่องบิน โอเค airplane ไม่มี อ่า มีอะไรบ้าง มี motorcycle มี bicycle แล้วก็ back อะไร
แล้วก็
รถแบ็คโฮครับ
แบ็ค
back horse ใช่ไหมคะที่ไม่มีคือ
แบ็ค แบ็คโฮ
airplane คือเครื่องบินนะคะเออ
แบ็คโฮแต่ว่า
ถูกไหม ถูกต้อง อ่ะ ต่อไป
เย่ถูกเย่
Airplane.
ต่อไป เขาบอกว่าข้อสองคำว่าอะไรลากลากเส้นไปหาตัวอักษรแต่ละตัว
อืม
จะได้คำว่าอะไรทุกคนลากเส้น แล้วไปหาอักษรทีละตัว เส้นแรกครูแพมทำนะ เส้นแรก อ่ะโอเคแป๊บนึงครูแพมแชร์เต็มหน้าจอเลย
วีครับ
แป๊บนึงนะ
วี เส้นแรกที่ผมดู
ครูแพมแชร์เต็มหน้าจอก่อนแป๊บนึง
เส้นแรกที่ อ้าว
โอเค จะได้แบบ มีอันนี้ด้วย อ่า
มิวสิกเขาชอบเปิดเสียงอะ
เมื่อกี้ข้อหนึ่งตอบอะไรนะ
ข้อหนึ่งตอบงองู
งองู ต่อไปข้อสอง ข้อสองเราลากก่อนเลยปึ๊บอ่าช่องแรกก่อนนะ ช่องแรกลากปึ๊บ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 อ้าว
วีครับ
ได้ V
วี
V ต่อไปคำที่สองได้คำว่าอะไร
ไอครับไอครับ
ตึ๊ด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 
และหา
เฮ้ยแป๊บนึงตึ๊ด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 อ่ะ
ไอ ครับ
I ได้คำว่าอะไรครูแพมรู้แล้ว
ตัว
ทีครับ
ครูแพมรู้แล้วว่าจะได้คำว่าอะไรตึ๊ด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 เฮ้ยไม่ใช่สิ
วิ
ที ถามที
ไม่ใช่ ที่ครูแพมรู้แล้วใครตอบได้
วิ
wet wet vegetable ใช่ไหมไม่น่าใช่ อ่ะคำต่อไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้คำว่าอะไรอ่ะคำต่อไป
นี่ตอบได้
A
ตัวเอครับ
ครูแพมรู้แล้ว
วิท่าโอเค
ใครตอบได้ยกมือ ครูแพมรู้แล้ว ใครตอบได้ยกมือ
วิตามิน
วิตา
วิเปล่า
มินใครตอบอ่ะเมื่อกี้
วิน
เอาไปหนึ่งคะแน
หนูเองค่ะ
น อ้าว ต่อไปข้อที่สาม
อักษรแต่ละตัวนะครับว่าคือคำว่าอะไร
ข้อที่สามนะคะ
พร้อมแล้วจับเวลาครับ ข้อที่สาม
วิตามิน จับเวลา จับเวลานะ
ลบ L ออกเปลี่ยน I เป็น E
ได้คำว่า
อีโน
ง่ายมากเลย สี่สิบสาม สอง เอ็ด สิบ เก้า เอาใครตอบได้ เมื่อกี้ใครตอบนะ ได้หนึ่งคะแนน
หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ
ทำไมถึงได้คำนั้นรู้ไหม
อืม
หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ
อ่า pig บวก lion แล้วเอาอะไรออก เอา L ออกเปลี่ยนเป็น E ได้คำว่า ได้คำว่านกพิราบนั่นเองนะคะ นี่สัญลักษณ์เดียวรูปเดียวเลยกับอะไร Messenger of Peace ของเราใช่ไหม ต่อไป
ข้อที่
ข้อใดผลไม้ใดไม่มีในภาพ Jackfruit อ่ะ Jackfruit Durian
Mango เออ
ใช่เหรอ
mango มะม่วง
Mango
ทุเรียนครับขอไข่ครับขอ
อ๋อเขาบอกว่าข้อไหนมีในภาพ
หรือ
อ้าว
ข้อไหนมีในภาพ
ทุเรียนครับผม
ตอบอะไร
อันนี้
คอควายค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้
ตอบอะไร
บานาน่าค่ะครู
Banana
banana
กล้วย
Banana มีในภาพใช่ไหม Durian ไม่มี mango ไม่มี jackfruit ไม่เออ jackfruit ไม่มีนะคะ ดังนั้น อันที่มีคือ banana กล้วยนะคะเฮ้ยง่ายมากอันนี้
สี่ ผลไม้ใดมีในภาพครับ
ที่ว่าให้หาอันที่ไม่มี
ข้อคอควาย ข้อที่ห้า
ต่อไป คำนี้จะได้คำว่าอะไร เริ่ม ใครตอบได้ครูแพมมีรางวัลให้ตอนเปิดเรียน
เรียน
อ่ะ เริ่มค่ะ ติ๊กตอก
D
ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
A D
ช่องแรกได้อะไรนะ
E N
S
จาน
S
S S D ครับ
S อะไรนะ
ลา
S A N D ครับคำแรก
S A N
ปราสาททรายค่ะ Sand Castle
อ๋อโอเค Sand Castle นะคะ ภาษาไทย ใครตอบเมื่อกี้
หนูค่ะ ตินนาแสวงวิชัยค่ะ
หนูค่ะ อะไรนะลูก
คนเดิมอีกแล้ว
ชื่ออะไรนะ
จินนาแสวงวิชัยค่ะ
แฟน
อ๋อโอเค ก็ผู้คุณไม่ตอบคุณช้า นี่ Sand Castle นะคะ
ถ้าครูไม่ให้รางวัลหนูหนูก็จะไปทวงค่ะ
ปราสาททราย
ซึ่งแปลว่า
<laughs>
ปราสาททราย
มีคนบอกว่าจะมาทวงโปรแกรมด้วยนะคะ
ข้อที่หก จะเป็น
เปลี่ยน M เป็น
Monkey เปลี่ยน M เป็น D
เปลี่ยน M โอเค
ไม่ ดี
อืมอื
ลาค่ะ donkey ค่ะ
ม
Donkey แปลว่าอะไร
ดอง เอ่อ ลา
ลา
Donkey แปลว่าอะไร
ลาค่ะ
ลา
เวลานะครับ เฉลยคือ
โอ้โห
จาก monkey เป็น donkey
Monkey เปลี่ยนเป็น Donkey นะคะ
แปลว่าลา
ลา ต่อไปอะไรไม่มีในภาพ
ข้อที่เจ็ด
โอ้โห ภาษาอังกฤษตกครับ งองู
งองูครับ
อะไรไม่มีในภาพ Buffalo มีไหม
Sugar cane ค่ะ
Farmer มีไหม Sugar cow มีไหม
กาเคน
Sugar cane มีไหมอ่า Sugar cane ไม่มีนะคะเด็กๆ
ก็เอไม่มีนะค่ะไม่มี งอ งู แล้วกำลัง
ดื่มน้ำก่อน
หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้ององู แปลว่าอ้อยครับ ข้อที่แปด
ข้อที่แปดหาคำว่า yellow ให้เจอ โห ง่ายมากเลยอ่ะ
เจอแล้วครับแถวที่สองครับ
ใช่เหรอ
ครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
มัน
บรรทัดที่สอง
ไหนไหนไหน
แถวที่สองตรง ตรงหลังคำว่า
แต่มัน
E แล้วก็ Z
เฮ้ยกลายเป็น E
มันเป็น E มันไม่ใช่ W อ้าวอ้าวคำนี้ใครได้ครูแพมเจอแล้วดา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 
มันเหมือนจะใช่ครับ แต่มันก็ไม่ใช่
มันเหมือนจะใช่
อยู่บรรทัดข้างล่างหรือเปล่าคะ
พวกคุณ ก็พวกก็เราอะไปโฟกัสที่คำว่าที่สีเหลืองไง มี ซี เอ็ม มี ซีเอ็ม
สีบรรทัดข้างล่างเหรอครูบรรทัดข้างล่างหลัง
หา L
แค่
ล่างสุดอะล่าง
อ่ะเสร็จล่างสุด red นี่ R E D red
ล่างสุดเลยครับเป็นสีเหลือง ด้านขวา
เฮ้ยเจอแล้ว
ขวา
คำกลับหลังเป็นคำกลับหลังเป็นคำกลับ
อ๋อโอเค
หลัง
Y E L L O W yellow green G R E E N
ได้ยังไง
white W H I T E อ่ามีอะไรอีก gray G R E Y
เกรย์
pink P I N G ใช่ไหม มีอะไรอีก
พิงเคไม่ใช่เหรอคะ
เออ P I N K ลูก sorry มีสีอะไรอีกลูก blue ใช่ไหม B L U อ่ะต่อไป
จงหาคำว่า yellow คำ
ได้คำว่าอะไร ดีดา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  ต่อไปได้คำว่าอะไรลูก
F
อะไรนะคำแรกได้ที่คำว่า F คำที่สองฟิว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  R สาม I ครูแพมรู้แล้ว
Friendship หรือเปล่าคะครู Friendship เอ้ยไม่ใช่
friendship เหรอ ไม่ไม่แป๊บนึง E
มันมีตัว H น่าจะใช่แหละ
E ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ N อ่ะครูแพมว่า friendship ใช่ไหม
ใช่ครับมันมีตัว H น่าจะ
ใช่ไหม อย่าน่าจะสี่หาทีละตัวสิ D ตืดตืดตืด S ปุ๊บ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 เฮ้ยแป๊บนึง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 โอเค
H
H แล้วก็ปุ๊บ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 เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บตาลายตึ๊ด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  I ใช่ friendship นะคะ
ว่าอะไร หมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่า friendship ซึ่งแปลว่า
อ่า มิตรภาพ friendship นะคะ
ข้อที่
ต่อไปอะไรไม่มีในภาพ student laptop
ควายครับ
moonlight
ควาย
คอควายครับ moonlight
ควาย
มูนไลท์
ควายครับ
มูนไลท์มัน
moonlight อ่า moonlight ไม่มี moonlight คือพระจันทร์ใช่ไหมมีไหม ไม่มี
ใช่ครับไม่มี
เออ
ไลท์ซึ่งแปลว่า
ไม่แต่ดวงอาทิตย์
ใครตอบได้หมดเลยเดอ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 
เมื่อกี้โอ้มาจากไหนมันชนะ
ทักษะ
มันไม่เออ
เดอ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 เมื่อกี้ใครชนะบ้าง
เท่าไหร่อย่าลืมเม้นบอก
มันชนะ
ไป
เก้าหกหกหกอุ้ยเออเอือ
ไม่
อะไรของ
อ่ะ
เนี่ย
เปิดเอ้าอ่านไม่ทันอ่ะ
ไป
อะไรเนี่ย
Question two.
หน้านี้ หน้านี้
Easy.
หน้านี้คืออะไร easy
คืออะไรเนี่ย
easy
Easy peasy มากๆเลยค่ะ
Easy โอ้ยถ้าคุณแพมตอบก็เห็นนะสิ
หนูจะทวงของคุณครูเมื่อโรงเรียนเปิดแล้ว
มันมีให้เลือกหลายอย่างครับ
อะไรเนี่ย
มีมีการกดยอมรับด้วยว่าถ้ากดผิดมันจะกดกลับคืนได้ เย่ตอบใครจะไปตอบ
ต่อนะ ต่อนะ โอ้โห ใครนำมา
ครูครับของผมมันให้เลือกสีอะครับ มันให้เลือกสี
What do you think?
เขาถามว่า what do you think the most อ่า the master อ่า the monster is feeling เขาถามว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยแสดงอารมณ์อะไร
The monster is มันคือปีศาจค่ะ
น่ะอ๋อตุ๊กตา monster ก็คือตุ๊กตา
monster
monster monster
ที่
ที่ครูให้เล่นต่อวิทยาการการคำนวณผ่านแล้ว
โอเคครับ อ่าได้เข้าวันนี้กับเพื่อนยัง
หมู่นี้เลยอ่ะ
ไม่ครูเป็นสี
ไม่นะ
โอ้ ใครอ่ะ เก่งมากอ่ะ
มีคนนำมีคนนำมีคนนำ
ชื่อว่าหูเทา
เอาใครนำใครนำเมื่อกี้
ผมยังไม่ได้คะแนน
เฮ้ยใครเอาลูกอมครูเป็นสีไปกิน
เอามาต่อ
ไปเอามาเอ๊ะ
ก็ถามว่า what other world อ่ะ world are comfortable emotion mild to happy
อยากได้ภาษาไทยมาก
โอ๊ยทำไมวินาทีมันเยอะจัง
อ่าน่าจะกดกดตอบสองข้อเลย
เอานี้แล้วกัน
ตอบสองข้อได้
คือหมวดหมู่อะไรเนี่ย ผมตอบทุกข้อครับ ผมตอบทุกข้อ เอาตอบ
น่าถูกสามข้อ
เดี๋ยวนะ
sad ผิด เพราะว่าอะไรที่เขาแสดงอารมณ์อะไรเขาแสดงอารมณ์แบบดีใจเชียร์ใช่ไหมเออ cheerful นะคะ
ทำไมตอบข้อ
ไม่ได้เสียใจใครตอบ sad
ผมตอบสี่
ตอบสีตอบสีเขียวแล้วก็สีฟ้าแต่ทำไมผิด
ใครตอบเสียใจ โอ้โห
ทำไมผิด
ใครอ่ะ
ครับ
ใครเนี่ยนำใครอิง
อิง
อิงอ้าวต่อไปอ้าว what mean make the feeling นะคะอ่า monster happy ลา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 อะไรที่ทำให้ monster happy ลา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 เฮ้
มันถูกทุกข้อเลยไม่ใช่เหรอคะนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ตอบทุกข้อตอบทุกข้อ
ใครตอบทุกข้อตึ๊ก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 
ตอบทุกข้อ
ที่จริงเด็กข้อที่จริงเด็กมีข้อนั้นมันไม่ใช่แต่ว่าตอบทุกข้อสำหรับ
แค่หนูมันถูก
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เย้
ทุกข้อ
ถูกทุกข้อเลย
มันถูกทุกข้อเลยอ่ะ
ใช่ ใครนำโห ตอนนี้นะคะ คุณอิงนะคะนำไปก่อนตามด้วยคุณครูเพนสีนะคะ ต่อไปอ่ะปกป้อง
หนูคุณครูเป็นสีตัวจริง
นะคะ อ่ะทำไมมีคุณครูเพนสีสองคนอ่ะ
เขาของเขาเอาลูกอมคุณครูเป็นสีไปกิน
อ๋อโอเค ต่อไป
ผมปกป้องไก่ไม่ใช่ผม
อ้าว ต่อไป ข้อเก้าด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 าเขาถามว่า what
อะไรเนี่ย
emotion do you think to monster is expressing
เออคิดว่ามันให้ตอบ
ลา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 
เย้
ผิดเลยกดผิดเลย
โห โอเค ติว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 คุณครูเพนสีนำขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
ครูเป็นสีไม่ครูเป็นสีไม่ยอม
ผมยังไม่ขึ้นเลย บาร์
คุณครูเพนสีนำแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับอ้าวต่อ
โห เขาเขียนบาคอนเอออืมอันไหนดีอืม
เออ
อันนี้ก็ได้
ถูกทุกข้อ
รู้
ถูกทุกข้อ
เกินไป
กดโยโหมด
มันถูกทุกข้อเลยอะ
ถูก อ่า อันนี้มันถูกทุกข้อ แต่ว่าคนส่วนมาก อ่า เลือกอันนี้ใช่ไหม learning new thing นะคะ ทุกคน อ่าส่วนมากเลือกข้อนี้
ข้อนั้นก็เลยถูก
อันนี้เป็น quiz คำถามแล้วนะ What Ming make the monster feel
เออ
อ่าวิ
อ่ะตอบมาห้าแล้ว เอาหกแล้ว
ตอบห้าข้อเลย
มีห้าข้อที่ไหนมีสี่
ได้ไปเล่นด้วย
ตอบตรงนั้นด้วยเนี่ยตอบตรงเนี้ย
หนึ่งผ่านอ่า ข้อถูกคือสองข้อนะคะ
ไม่ใช่ไม่ติ๊กสีเหลืองเพิ่มก็ถูกแล้วอ่ะ
หนู ตอบทั้งสี่ข้อเลยอ่ะ
ไม่ตอบเลยยังไม่ได้ตอบสักข้อเลย
สีอย่าเพิ่งไป
โอ้โห ตอนนี้อิงนะคะนำริ้วเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สิบสอง
ไม่มีวันตกเลย
How do your friend make you feel
โอ้
อ่า
ครูคุณ
คิดว่าน่าจะเป็น
เวลาโคตรนาน
เป็นคิดว่าน่าจะเป็น
รอ
เฮ้ยทำไมข้อนี้คำตอบนานจัง
You support me
ให้เขาให้คนคิดหรือเปล่าคะ
เออโอเค ตอบครบแล้วนะคะ
Support me and my idea มันรู้สึกว่ามันเนี้ย
ต่อไปข้อที่สาม
โอ้
เอื้อไม่มีอันดับให้ดูด้วย
เฮ้ย ให้เลือกหลายอย่าง
เอาเป็น
เดอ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 ดึงดึง
เต้นเต้น
เดอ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 ดึงดึง
เอามาทุกข้อ
ดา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 
สองข้อหรือกัน แต่น่าจะน่าจะผิดอีกแต่ว่าน่าจะถูก เพราะว่า
เวลาเยอะจังเลยอ่ะ
ครูเป็นสียังไม่ตกใช่ไหมครูเป็นสี
ขอเล่นอีกตาหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แต่
แต่ครูแพมจะเปลี่ยนหัวข้อนะ
แต่ขอภาษาไทยได้ไหมฮะ
ขอภาษาไทยนะครับอันนี้มัน
อ่ะเราอยู่ภาคภาษาอังกฤษเราก็ต้องเอาภาษาอังกฤษสิ
เออไม่อยากไม่อยากไม่อยากแปล
ยากมาก
ที่ผมต้องการเยอะตอบอีกตาหนึ่งผมเล่น
เอื้อไม่ไปสักทีผิดด้วย
อ่า I can help you nothing
ถูกทั้งสอง
เดี๋ยวนะ
ข้อเลย
ทำไมตอบข้อนั้น
เอ้าไม่นะจบอีกแล้ว
ครูเป็น
คุณครูเพนสีนะคะ ได้ที่สามไปนะคะ ตามมาด้วย อ้าว คุณครูเพนสี ตามมาด้วย
อยู่ครูเป็นสีอยู่ที่สอง
อิง อ้าวเมื่อกี้เห็นคุณปกป้องไก่อยู่อันดับที่สามคุณปกป้องไก่หายไปไหนอะ
ไม่ปกป้องไก่มันติวเตอร์ครู
อุ้ยทำไม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
คุณครูคุณตาคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.